สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ที่โอมานกันนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ตลาดเก่าของเมืองมัสกัตกันค่ะ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากร้านอาหารที่เราไปทานเลย ตอนที่เราข้ามถนนไปอีกฝั่งอ่ะก็ได้เรียนรู้ว่าที่โอมานเนี่ยเขาก็เหมือนที่เอมิเรตเลย จะมีการหยุดรถให้คนข้ามค่ะ เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับคนบางประเทศ แต่ว่าสำหรับคนไทยเราเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกเลยทีเดียวนะคะ เราไม่ต้องยืนรอนานค่ะ เขาจะหยุดรถให้เราเลย ถ้าเขาเห็นว่าเรากำลังจะข้ามนะคะ อากาศที่มัสกัตยามเย็นดีมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะ ทีแรกเราก็เข้าใจว่าโอมานเนี่ยอากาศน่าจะเย็นตลอดทั้งปี แต่ก็ทราบมาว่าเขาก็มีหน้าร้อนเหมือนกัน อากาศก็คล้ายๆเอมิเรตเลยค่ะ หน้าร้อนก็ร้อน หน้าหนาวก็หนาวนะคะ ดังนั้นหากใครอยากจะมาเที่ยวประเทศโซนนี้นะคะ ควรมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนเมษายนเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนโดยส่วนมากแล้วภาพพื้นหลังของประเทศนี้มักจะเป็นภูเขาหินเสมอ นี่ก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประเทศโอมานก็ว่าได้นะคะ ตอนที่เรากำลังเดินไปตลาด เราก็เห็นครอบครัวชาวโอมานครอบครัวหนึ่ง น่ารักมากเดินอยู่หน้าเราก็เลยแอบถ่ายมาจ้า สังเกตเห็นไหมคะว่าการแต่งกายของพวกเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวกที่ผู้ชายใส่ค่ะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็เดินผ่านมัสยิดนะคะ สังเกตได้เลยว่ามัสยิดที่โอมานเมืองมัสกัตเนี่ยสวยทุกที่ค่ะ เอกลักษณ์ของมัสยิดที่ KhunTao ได้เห็นเนี่ยจะมีความเรียบง่ายแต่โบราณค่ะ แม้แต่บ้านเรือนของพวกเขาเองก็เช่นกันนะคะ
และตอนนี้เราก็มาถึงตลาดเก่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะคะ ในนี้ก็จะเป็นห้างทองนะคะ Gold Souk นี่ก็คือร้านขายทองนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆที่เอมิเรตคือแบบถ้าขายอะไรก็จะอยู่ในโซนเดียวไปเลย อันนี้เป็นเงิน นี่ก็ทอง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 เรื่องอลาม อยากได้สักชุดไหมคะ คือแบบโอ้โหคงหนักคอเลยนะ ปวดคอเลยทีเดียว เอ่อพ่อละมุดพาเรามาผิดที่หรือเปล่าเนี่ย พาฉันมาดูทอง แล้วไม่ซื้อทองให้ฉันจะพามาทำไมนะคะ แต่โดยปกติส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบทองอะไรมากมายหรอกค่ะ คือถ้าอยากได้ทองเนี่ยคืออยากเก็บไว้มากกว่า เป็นคนที่ไม่ได้ชอบเครื่องประดับมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าซื้อให้ก็เอาแค่นั้นแหละ แต่ไม่ได้เป็นคนที่แบบจะเข้าร้านทองแบบสนองอยากของตัวเองไม่มีไม่มี มาโซนเสื้อผ้าแล้วอารมณ์ประมาณแบบประตูน้ำแบบนั้น สำเพ็งจังซี่ แต่เราไม่รู้ราคานะว่าประมาณไหน เราก็ดูแบบเพลินๆ นี่เราก็มาแวะร้านหนึ่งนะคะ ก็เห็นเป็นหน้ากากของแบบคน local คน Omani they always เอ่อ they also wear this right?
And Emirati also they wear
อ่า คนเอมิเรตก็จะใส่นี่นะคะเอ่อคนเอมิเรตรุ่นก่อนอ่าคน oman ก็ใส่เหมือนกัน น่าจะเป็นคนโซน Gulf แหละที่ใส่เนาะ เราก็อยากจะซื้อไปอันหนึ่งเนาะ
Ah, คน Oman لا คน
คนโอคน
คนبولموت.
คุณพ่อละมุด เดี๋ยวเราจะซื้อไปใส่ให้เพื่อนๆดู พอดีว่าเคยเห็นน้องคนหนึ่งเป็นน้องคนไทยเนาะทาง TikTok เขาใส่แล้วแบบเออน่ารักดีอะไรเงี้ยเขาไลฟ์คุยกับเอ่อสามีของเขามุสตาฟาเหนื่อยแล้วนะคะ พาน้องและครอบครัวน้องเที่ยว
Hey, this one
โอ้ this one this one yeah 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 นี่เป็นหมวกแบบโอมาน เห็นใครใส่แบบนี้ก็พอจะเดาได้ว่าเป็นคนโอมาน แต่นี้ไม่ใช่เป็นคนอียิปต์ try to be Oman Egyptian try to be Oman <laughs> อ่ะ Omani
Ah, see, it's nice. It comes with the
yeah อ๋อ แล้วก็มีชุดแบบ โต๊บ
comes like a set.
มากับเอ่อหมวกโอมานด้วย
Huh?
เออ ตอนนี้เขาคงไปละหมาดกันนะคะ โอ้ยผ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลย อ่า นี่ก็เป็นเครื่องประดับ น่าจะเป็นแบบเข็มขัดนะคะ ผ้าคลุม ชุดสไตล์โอมานนะ อ่า ชุด bling bling นะคะ น่าจะเป็นชุดแบบ เอ่อ ประจำชาติของคนโอมานอะอ่ะ และเด็กน้อยก็มาอยู่ที่ร้านของเล่น เห็นน้องแมว คุณลุงจะซื้อให้ป่ะเนี่ย คุณลุงก็ตามใจนะ เขาก็คิดถึงหลานเขาแล้วเนาะไม่ได้เจอกันหลายปี อะไรลูก
I'm not. I'm not.
Yes, it's Thai.
What is this?
อ๋อ this is a อะไรวะ palm อะไรนะ What is called นะ palm
Yes.
yeah
Ah,
มีของไทย ตอนนี้พ่อค้าหลายคนก็ไม่ได้อยู่ที่ร้านนะคะ เพราะว่าเขาไปละหมาดกันเป็นช่วงเวลาละหมาดมักริบ แต่ว่าเราเนี่ยก็คือจะละหมาดรวมที่บ้านเนาะ เพราะอย่างที่บอกว่าเราเป็นแบบนักเดินทาง เดี๋ยวค่อยไปละหมาดรวมทีเดียว อันนี้นะเป็นชุดแบบสไตล์คนโอมานนะคะ แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีดเหรอนะ นี่ก็มีผ้า You want that, right? Ask your dad.
Baba, can I have this?
Still up here.
อ่ะ อันนี้เป็นแบบหมากฝรั่งธรรมชาติ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สำหรับกิน เป็นสำหรับทำให้มันเกิดกลิ่นหอม
Can you smell it?
Yeah. เออ มีโอ้หอม หอมมากเลย It smells so good.
Mm.
It's like berry thingy.
Yes.
ไอ้ยหอมมากเลยอ่ะ But what they mix with? What they mix with?
They don't mix it is here. هو هو ده مخلوط بإيه؟
กลิ่นมันหอมมากเลยชอบกลิ่นแบบ นี้
لافندر وهل
มีกลิ่นลาเวนเดอร์ด้วย
This is with lavender and this with oud.
อ๋อ อันนี้ลาเวนเดอร์กลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้กลิ่นอูดนะคะ ไม้กฤษณะอ๋อ so nice เฮ้ยอันนี้หอมมาก
Mango.
น่าจะเป็นอันที่เขาใช้อยู่อ๋อส่วนนี้เป็นกลิ่นมะม่วง
This is mango. وده
What is it?
and ده
โอ้ยมันเก๋มาก
Pomegranate ها؟
อันนั้นเป็นกลิ่นทับทิม
ماشي خد.
เขาก็จะเอามาเผาให้มันเกิดกลิ่นนะคะ
طيب which one you want?
คือมันก็จะมีความเหนียวเหนียวหน่อย แล้วมันก็จะมีกลิ่น they mix with something นะ right แล้วเราก็เลยบอกว่าเราจะเอาอันเนี้ย อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ local
عماني عماني.
اه اه.
พี่ชายเตือนน้องจ่ายเงินโอมานล่ะ ไม่ใช่จ่ายเงินเอ่อเอมิเรตนะ
ده بخور برضه.
เอาไปเผานะคะ เดี๋ยวให้พ่อละมุนกลับบ้านไปเผาให้ดู อ่านี่ดูเงินโอมานนะคะเอ่อราคากล่องตะกี้สองสองเรียลเท่านั้นก็คือประมาณ
العلبة بتاعته.
อะไรนะยี่สิบเดียวห้ามสองร้อยบาทสองร้อยบาท
Mariam.
นี่ก็เป็นร้านน้ำหอมนะคะ
She's not here.
อ่ะ สาวๆ ขอมาดูของ เป็นของฝาก อ่า พอเรามาเจอเต่านะคะ เต่าหรู เต่าทอง เต่าทอง it's really น่ารัก This is a cute one ด้วยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่ it's like a pack เนาะ
Ah,
But it's a pack.
this is wait, wait, wait. No.
No นี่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 เห็นไหมเนี่ย
Look, look.
เต่า น้อย
This is the mama toy tau, Minna tau, and Yam Yam tau.
มามาเต่า So cute. Yeah. คนเยอะมากเลยค่ะ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่อยู่ที่เนี่ยแหละเนาะ This เต่าอ่ะ look like the Christmas thingy
تعالى كده، تعالى كده، تعالى من هنا، من هنا.
ปะ ปะ
This way.
อายะละปะ
And this is the Shang even for the camera.
อ่ะ soft power soft power เห็นไหม มีกางเกงช้างที่นี่ก็เลียนแบบนะ เป็นกางเกงอูฐนะคะ อ่า ของของคนอาหรับก็มีเหมือนกัน เป็นกางเกงอูฐนะ ส่วนนี้ก็แบบไทยๆ อ่า นี่ก็นี่ก็เป็นบรรดาของฝากนะคะ น่าซื้อไปตกแต่งมากเลยอะ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะเอาไปตกแต่งเราควรจะทำห้องเราให้สะอาดก่อนเนาะใช่ไหม ให้มันเรียบร้อยก่อน ขอซื้อโซฟาใหม่ก่อนนะคะ แล้วค่อยนึกถึงเรื่องการตกแต่ง สวยงามมากเลย อ่าพ่อละมุด
Uh, open, open. I want to see all how big.
พ่อละมุดน่ารักนะ ที่จะ
Open all this.
ซื้อเอ่อผ้าคลุมให้แม่นะคะ
I want to see how big.
แม่ย่า เพราะแม่ย่าชอบผ้าคลุมแบบ นี้
Man, is it good size?
Yes, good size, baby.
For mama, for mama.
ดูพ่อละมุดในเวอร์ชั่นโอมานนะคะ เขาขายใบละสองเรียลหรือว่ายี่สิบเดอร์ฮัมนะคะ หรือว่าสองร้อยบาท แปลงเป็นหลาย หลายอะไรนะค่าเงินเลย
دي حلوة، دي حلوة ده.
ไหน look at me, look at me
هذا عمان style ولا عمان
เปลี่ยนหน้าเลยอะ หน้าเปลี่ยนไปเลยอะ
لا شاليه ده، شاليه ده كده بيروق بيروق على كده، بيبقى بص.
อ่ะ
Who is that?
อ่า นี่
Who is
Who is this? Is it your dad?
ما بيطوق هو كده.
อ๋อ Cool.
طب انت لازمتها إيه الطاقية كده؟
Tata, this is cool.
Now why take this cap? No need cap.
<laughs> It make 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 it easy.
Da da Papa.
อ่า
يا ابني والله بيحزنوا.
Maybe you make it hard for him.
Take him in عشان أنا في dancing.
เฮ้ย อ๋อ แต่การใส่หมวกมันทำให้ง่ายขึ้นในการพันเหมือนกันเนาะ
هو
You say
แต่มามาตลาดแบบนี้เขาก็มักจะให้ลองอย่างเงี้ยแหละ ซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากัน ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ ถ้าใจด้านพอ ได้ใจด้านพอ
Glass كمان glass ده انت مدير مدير ولا لا؟
อ่ะ
You want disaster?
مدير لا لا ما يجي كده مدير عادي.
مدير.
สาสามีกลายเป็นคนโอมานไปแล้ว
فين الطاقية فين؟ فين الطاقية فين يا
طاقية داخل هذا هذا بطل طاقية.
يا معلم انت بتضحك عليا.
لا لا أنا أشوف هذا.
لا أنا عايز الطاقية، أنا مش عايز ال... أنا عايز الطاقية كده.
Yes. Nice, it's nice.
بس دي حلوة دي.
لا آه.
يلا يا عم خلاص يلا يلا.
Too much, too much.
صغير شوية فيه.
Your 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 brother cannot take you anymore. He cannot stand you anymore. See? <laughs> พี่ชายซื้อให้เลยรำคาญน้องนะคะรำคาญน้องชายอ้าว how about your boy?
شوية
อ่ะ ซื้อให้ตาตาด้วย พ่อลูกใส่ด้วยกัน อืม เป็นเด็กโอมานนะคะ ไม่ใช่นาธานโอมานนะคะ
لا
โอมา นี
خلاص ما يجيب باقي خلاص.
هذا واحد.
واحد واحد ليش واحد.
สรุปเราก็ได้เราก็ได้หน้ากากแล้วนะ
You take it.
คะ
You stop now, I will take the video of you.
อ่ะ ได้ เดี๋ยวเราจะใส่บ้าง
كيف
and and tie it
يا مدير كيف هذا؟
هم والله اي
like and tie it, right?
خلاص هذا ريال خلاص. خلاص يلا يجي.
ไม่มีดั้งนะ คือคนอาหรับเขาจะมีดั้งไง อีนี่ไม่มีดั้ง
شوية فوق شوية فوق.
อย่านี่
وهيك
ดั้งแมบเนาะ อ่ะ
You look like Mama with a mustache.
Just for fun, yeah, baby.
Wait, wait. Put this here in your nose.
อ่ะ อ่ะ
This
This side, this side,
ها؟
this side. Okay.
آه.
เดี๋ยวเราโอมานี่เซลฟี่เซลฟี่มา อ่ะตอนนี้นะคะ เราก็กลายเป็นแบบเอ่อโอมานี่นะคะ เอานะ I want this. Yalla,
Okay.
we take it. ถ้าทางเวลาอยากกินน้ำอะไร You want drink? Yes. What juice you want?
Oh, there.
Oh, tea. Not the not the chocolate หรอ
Oh no! Oh wait! Oh wait! Oh wait!
อ๋อ strawberry. You want strawberry? ค่ะค่ะ
วันแรกของการท่องเที่ยวที่โอมานก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับเรานะคะ ก่อนหน้านี้เราไปที่ทะเลมุตระมานะคะ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ตกเย็นก็ทานอาหารช่วงหัวค่ำก็ไปตลาดเก่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละค่ะ
หลังจากที่เรากลับมาที่โรงแรมแล้วเนาะที่ไปตลาดมาสักพักเราก็ออกมาเดินเล่นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราเอ่อขับรถผ่านเป็นร้าน Asian เอ่ออะไรอะ grocery ร้านขายของเอ่อเอเชีย เราก็เลยอยากจะแวะมาดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรบ้างเผื่อว่าอาจจะมีบะหมี่กึ่ง <laughs> ที่แบบฮาลาลเราก็จะได้ซื้อไปเก็บไว้กินเป็นแบบ breakfast ของเรานะคะ ก็เลยเออไหนๆก็มาแล้วเนาะมาถึงที่เราก็ต้องดูดูให้ดูให้ทั่วนะคะ ตามความสามารถคนไม่มีรถมันก็จะอยู่แถวๆเนี้ยแหละ ก็มาแถวบริเวณเนี้ยแล้วมันก็ไม่ได้ไกลจากโรงแรมที่พักของเราด้วยเนาะสวยงามมากเลย เป็นเมืองหลวงที่แบบมีความเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความแบบเจริญนะ ในเมืองอะตะเกียบผ่านขับรถผ่านก็แบบเออเห็นแบบเออร้านดังๆหลายร้านเลย ก็มีความเจริญในแบบของเขา แต่ก็ยังคงความเรียบง่าย เป็นแบบเอ่อเมืองที่มีเสน่ห์มากเฮ้ยดูทรงแล้วน่าจะเป็นร้านขายของของไทยหรือเปล่า เพราะว่าเราเห็นแบบเอ่อที่นึ่งข้าวเหนียวนะคะ หวดหวด มีเตาด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเข้ามาดูนะคะภายในร้านโหมีแต่ขนมไทยทั้งนั้นเลยโหยดีงามมากเลยอ่ะ คือที่เมืองหลวงน่าจะมีร้านไทยเยอะนะคะ เชื่อว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านของคนไทยแน่นอน เฮ้ยโอ้ยน่าลองทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยขนมโมจิอะ
Mama.
อะไรลูก You want this เหรอ You ask your dad first. I'm not sure. I'm not sure. You ask your dad.
พอเข้าไปภายในร้านนะคะ ทางร้านเขาก็เปิดเพลงเนาะ คุณโตก็เลยเลือกที่จะใส่เสียงลงแทน เพราะว่าไม่อยากจะให้ติดลิขสิทธิ์นะคะ ต้องบอกว่าภายในร้านเนี้ยของไทยเยอะมากค่ะ คือคุณเต่าอ่ะอึ้งเลย อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาเราไปร้านไทยเนี่ยเรายังไม่เคยไปร้านใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นพอมาที่นี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนอยู่ไทยเลย เหมือนเราไปเซเว่นอีเลฟเว่นแบบนั้นนะคะมันก็ทำให้คุณเต่าตระหนักว่าคนไทยในมัสกัตเนี่ยไม่อดอยากของไทยแน่นอนค่ะ และเชื่อว่าร้านขายของไทยในมัสกัตต้องมีหลายร้านแน่นอนเลย เพราะอย่างร้านอาหารไทยนะคะ ตอนที่เราเอ่อจะสั่งซื้อทางแอปออนไลน์อะค่ะ ก็มีให้เลือกเยอะมากจนเราเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินร้านไหนดี ต้องอาศัยแบบดูรูปอาหารเอาอะค่ะ ก็คงจะคล้ายๆกับดูไบนะคะ แม้ว่าดูไบไม่ใช่เมืองหลวง แต่ว่าดูไบเนี่ยมีคนไทยอยู่เยอะมาก ดังนั้นก็จะมีร้านขายของไทย รวมไปถึงร้านอาหารไทยเยอะมากจริงๆค่ะ ยิ่งปัจจุบันนี้แล้วนะคะ มีเยอะมาก และมีหลายร้านมากเลยที่คุณเต่าไม่เคยได้ไปลองค่ะอ่ะภายในร้านนี้นะ คุณเต่าว่าจุดเด่นของเขาก็คือบรรดาเครื่องสำอางจากไทยเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครีม แป้ง ผงทาเต่า <laughs> ต่างๆเนาะรวมไปถึงแชมพูยาสระผมสบู่ไม่ว่าจะเป็นสบู่ก้อนสบู่เหลวมีหมดเลยรวมไปถึงยาหอมหรือว่าแบบสมุนไพรนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่มีและเป็นสิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือบะหมี่กึ่งฮาลาลจ้าเสียดายมากเลยวันนี้ก็คงต้องรบกวนพ่อละมุดให้สั่งอาหารจากข้างนอกให้อีกแล้วนะคะอ่ามาดูโซนของแช่แข็งนะคะก็โซนนี้ก็จะเป็นพวกซาลาเปาขนมจีบลูกชิ้นแต่ว่าตู้นี้จะไม่ฮาลาลส่วนอีกตู้หนึ่งเนี่ยจะมีฮาลาลหมดเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกับการชมเราไปช้อปปิ้งนะคะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยสำหรับคนที่ชอบคลิปยาวๆยังไงรอติดตามตอนต่อไปนะคะเรายังคงอยู่ที่โอมานกันค่ะ